คุณนัทแซ่ผู้ คุณอังคณาพงษ์พันธ์2 CEO แบรนด์น้องใหม่ D-nie อาหารเสริมกลูตาคอลลาเจนไฟเบอร์เจลลี่ กาแฟลดน้ำหนักเข้ารับรางวัล Brand TOP Awards 2023 พร้อมประกาศจุดยืน หลังแยกตัวจากแบรนด์เก่าแล้ว เดินหน้าสร้างแบรนด์ให้ดังทั่วโลก ด้วยปณิธาน หัวใจการทำธุรกิจคือความจริงใจ ซื่อตรง เน้นคุณภาพสินค้าและมาตรฐานการผลิต
เราก็มาก่อตั้งได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะสำหรับแบรนด์ D-nie ก็เป็นแบรนด์น้องใหม่แต่หลายๆคนอาจจะแบบ ก็ยังมีหลายๆคนที่ยังคิดว่าตัวเราเนี่ยเรายังอยู่ที่เดิมแต่วันนี้คือเรา มาสร้างแบรนด์เองแล้วก็อยากจะแบบ ขอให้หลายๆคนทราบถึงและก็ เปิดใจสำหรับสินค้าใหม่ของแบรนด์ D-nie ด้วยนะคะสำหรับการตลาดของเรานะก็จริงๆอ่ะแบรนด์ D-nie อ่ะก็คืออย่างตัวยุ้ยอ่ะเป็นคนชอบในเรื่องของการดูแลตัวแทนอยู่แล้วนะคะและก็มุ่งเน้นในเรื่องของการทำให้สินค้าเนี่ยรู้จักในโซเชียลให้มากขึ้น การสร้าง awareness ของแบรนด์การสร้างการรับรู้ให้มากขึ้นก็เพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้จดจำทั้งตัวเราทั้งตัวสินค้า และต่อไปมันก็จะได้สร้างยอดขายให้กับแบรนด์ของเราให้กับตัวแทนของเราตัวแทนของเราก็จะได้มีรายได้ที่มากขึ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะการตอบรับถือว่าโอเคในระดับหนึ่งถือว่าภูมิใจในระดับหนึ่งดีกว่าเพราะว่าอย่างตัวยุ้ยเนี่ยเริ่มต้นการขายแบรนด์ออนไลน์เนี่ยถ้าเกิดปีนี้ก็ประมาณ 8-9 ปีแล้วร่วม 9 ปีแล้ว ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเรามาทำออนไลน์ตั้งแต่ตอนแรกๆตอนนู้นก่อนจะมีคนรู้จักเรานะคือใช้เวลา 3-4 ปีกว่าจะแบบ success ที่เราจะแบบมุ่งเน้นก็คือการที่เราถึงตัวลูกค้าจริงๆคนที่กินจริงทานจริงใช้จริง ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ดูเรียวและดูเป็นจริง เพราะว่าในยุคสมัยนี้เนาะ คนเราคนที่เป็นลูกค้าคนที่เขาบริโภคสินค้าอยู่หรือว่าอะไรเงี้ย เขาสัมผัสได้เขารู้ว่าใครทานจริงหรือว่าไม่ทานจริงหรือว่าเราจ้างเขาหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเพิ่มไปในการที่ เรามีกิจกรรมดีๆให้กับลูกค้าของเราการจัดโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดใจลูกค้าเพื่อทำให้เขารู้จักและตอบรับก่อนเนี่ยก็คือเริ่มต้นมาจากเจลลี่ไฟเบอร์ตามมาด้วยกาแฟ และวันนี้ก็เพิ่งออกมาใหม่จะเป็นตัวคอลลาเจนแล้วก็กลูต้าสำหรับการตอบรับของคอลลาเจนแล้วก็ตัวกลูต้านะเป็นการตอบรับที่ดีมากเลยนะซึ่งหลายๆคนเนี่ยแต่ก่อนเนาะตอนที่เขาเริ่มมาซื้อมาสั่งนะก็คือ1แถม1แต่เดี๋ยวนี้คือเขากลับมาสั่งซื้อเนี่ยคือ3แถม3 5แถม5คือเรารู้สึกว่า feedback อะมันกลับมาโดยที่เขาทานจริงจนมันเกิดผลอย่างตัวคอลลาเจนนะ คือเอาจริงๆด้วยราคา1แถม1 450 บาท ถ้าเกิดและด้วยสรรพคุณ คอลลาเจนเนี่ยคือมี3ตัวนะมีไตรเปปไทด์ HACP ซึ่งมันจะแตกต่างจากมีคอลลาเจนไดเปปไทด์และคอลลาเจน type 2นะซึ่งปกติแล้วหลายๆแบรนด์ไม่ค่อยจะใส่ type 2กันนะเพราะว่าถ้าเกิดใส่อ่ะก็มีแต่ราคามันจะสูงมากแต่เราก็ถือว่า เราเป็นแบรนด์น้องใหม่อยากเปิดตลาดอยากให้ลูกค้าผู้บริโภคเขา ได้จับต้องสินค้าของเราได้ง่ายขึ้นแล้วก็ ทานไปแล้วก็จะเห็นผลเห็นการเปลี่ยนแปลงประทับใจแน่นอนแล้วก็ มันสามารถไปแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้เนาะเรารู้สึกว่ามันแบบมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ดีใจนะก็ใครที่แบบว่าสนใจนะที่จะสั่งซื้อก็ add ไลน์ @dnie_official หรือสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายทุกคนของแบรนด์ D-nie ได้เลยเปิดรับค่ะจริงๆอ่ะแบรนด์ยุ้ยเนี่ยเปิดรับสำหรับคนที่ไม่มีทุนนะแค่สมัคร 99 บาทเท่านั้นสามารถเป็นตัวแทนได้ไม่ต้องชน rate ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องรักษายอดนะ และก็ที่สำคัญแบรนด์ของเราไม่มีเรื่องการตัดราคาเพราะว่า เราจริงจังกับตรงนี้มากๆเลยนะเพราะว่าอย่างตัวแทนหลายๆคนนะเขาเข้ามาด้วยความแบบไว้ใจเชื่อใจเชื่อถือเราเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด นำหน้าธุรกิจด้วยความ จริงใจต่อลูกค้าซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคซื่อสัตย์กับคนอื่นแล้วในธุรกิจนี้ของเรามันจะไปได้ไกลแล้วก็เติบโตอย่างมั่นคงอะ